สวัสดีจ้าพี่น้องปองไป ทุกผู้ทุกคนจ้ะพี่น้อง มาจ้ะมากินส้มนำกัน กินหมากเม่าฝรั่งจ้ะพี่น้อง ซิมแล้วแบบแซ่บแห้ง นี่จ้ะ มื้อนี้บ่ตำจ้ะพี่น้อง คืออยากกินจังซี่เนาะจะยำแตกเปาะๆแล้วโดนัทก็ใส่เกลือเอ้ยใส่เกลือเพิ่นว่าบ่แม่นใส่เกลือใส่น้ำตาลจ้ะใส่น้ำตาลแล้วก็อัน พริกป่น น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาเนาะจ้ะอือแซ่บแห้งพี่น้อง แต่ว่าเปรี้ยวสุดๆเลย ได้ อันนี้เป็นนั่นผลไม้อัน ผลไม้ของอันประเทศนอร์เวย์เด้อจ้ะ เขาเจ้าสิเอิ้นนั่นลิปส์บาร์เนาะจ้ะเขาเจ้าสิมักหน่วยสุกๆแดงๆมันน่ะ เขาเจ้าเก็บไปเฮ็ดพวกไอ้คล้ายๆแยมอิหยังซี้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ายายโดนัทมักเอามากินส้ม เอามากินส้มเฮ็ดอัน เป็นคืออัน ที่ต่างว่าบักเมา บักเมาเมืองไทยเนาะจ้ะรสชาติเปรี้ยวคือกันแซ่บคือกันกับบักเมาบ้านเฮาเลยพี่น้อง เอาลายยายหางน้ำลายไหลแล้วพี่น้องคน คนคนแล้วก็น้ำลายก็ไหล เอาจ้ะกินส้มนำกันจ้ะพี่น้อง อืม อืมเปรี้ยวแห้ง อืม สะใจ เวลาอากาศร้อนๆรู้สึกว่าอากาศร้อนๆนี่ คือสิคืออยากกินส้มนะจ๊ะ คือกันกับอยู่เวลาเราอยู่เมืองไทยเนาะจ๊ะแต่อากาศร้อนก็อยากกินอีหยังเปรี้ยวๆส้มๆแก้ร้อนอีหยังสิเนาะ จ้ะ อืม อืม เปรี้ยวแห้งพี่น้อง ได้บรรยากาศ คือกินบักเหมาเลยพี่น้องคือกินบักเหมาอยู่เมืองไทยจ้ะ เอฟ ซี รู้จักบักเหมาบ่เนาะ อืม เปรี้ยว เปรี้ยวจนขนลุก แต่ก็อยากกินเนาะจ้ะ มันแซ่บ ผู้ลางคนเขาเจ้าก็บ่มักกิน เขาเจ้าว่ามันเปรี้ยว แต่ยายโดนัทน่ะมักกิน อืม แซ่บแห้งพี่น้องแซ่บแห้ง สะใจ <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะในความหืดหัด <laughs> ถ้าเฮาคิดอยากอิหยังก็แซ่บเนาะจ้ะ อิหยังที่เฮามักกินน่ะ พอเวลาเฮามักกินหยัง ถ้าได้กินคืออั่น คือแนวเจ้าของมักเนาะจ้ะ มันก็แซ่บ บอกเลยว่าเข็ดแขวพร้อม ยำมัน เพราะว่าอั่น เฮาบ่ตำเฮาต้องยำเนาะจ้ะ ยำให้มันแตก แต่ว่าถ้าเฮาตำก็คือ สด เลือดสดเลือดเลย <coughs> โอ้ย อืม <coughs> ขอโทษขออภัยหลายเด้อจ้ะ <coughs> ขึ้นสมอง ผู้ลางคนสิมันสิว่าอั่นคือเฮ็ดน้อยแท้เฮ็ดกินน้อยแท้อิหยังซี้จ้ะ เฮ็ดหลายกว่านี้กินบ่ไหวจ้ะพี่น้องกินบ่หมดมันเปรี้ยวแรง อืม ถึงเราสิอยากกินเปรี้ยวก็ช่างเถาะถ้าเฮ็ดหลายกว่านี้กินบ่หมดเฮ็ดส่ำพอเจ้าของกะว่ากินหมดเนาะจ้ะ แต่นี่ก็สิดันกินให้หมดอยู่พี่น้อง แซ่บแต่ว่าเปรี้ยว อืม อืม ใกล้แล้วพี่น้อง มาดันช่วยกัน อืม อืม ยำแตกน้ำกระเด็นออกไป อืม อืม ดันเอาหมดจนได้พี่น้อง แซ่บแห้ง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย ที่แรกว่ามันสิเอาอันกินบ่หมดพี่น้อง ดันเอาจนได้ แซ่บแห้งสดน้ำอีกกัน โอ้ ได้ไหน น้ำก็แซ่บพี่น้อง น้ำปลาร้าน้ำปลา นี่แหละเขาว่าแซ่บจนได้เลียถ้วยเลีย <coughs> มือ สุดท้ายแล้วพี่น้อง อืม แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งโลดพี่น้องแม้แต่น้ำก็บ่ยัง <laughs> จ้าโอเคจ้ะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจังใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้ะพี่น้อง <coughs> โอ้ย ยังเงินยังเป็นน้ำลายไหลอยู่ไหมจ๊ะขนาดกินเบิดแล้วได้เนี่ย <laughs> นี่สิเอาอีกซะบ่เหรอ <laughs> แต่กินหลายกว่านี้ก็บ่ไหวจ้ะเดี๋ยวสิ ท้องเสีย จ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน โอ้ยขึ้นสมอง ไปแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า